คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใครก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ บรรยากาศดีๆ มีบอลให้เชียร์ตลอดในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที สนใจแอดไลน์ไปเลยครับที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ตอนนี้ทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม ท่านใดสนใจอยากรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมินนะครับ ที่ไลน์แอด แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ สนใจรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ไลน์แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปลุยศึกฟุตบอลเยอรมันลีกท้องถิ่น แต่เวลาสองทุ่มนะครับ คู่ระหว่าง เอฟ ซี ทัวโตเนีย ศูนย์ห้า พบกับไอทัก นอร์เดอร์สเตทนะครับ เริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มการเล่นนะครับของ เอฟ ซี ทัวโตเนีย ศูนย์ห้า เจ้าบ้าน ห้า นัดหลังสุดกันเลยนะครับ เอฟ ซี ทัวโตเนีย ศูนย์ห้า ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง นัดล่าสุดนะครับ แข่งฟุตบอลรายการเยอรมันลีกท้องถิ่น แข่งเมื่อวันที่ ห้า เดือนสอง สองพันยี่สิบสอง บุกไปเยือน อี ที เอส วี ไว เชเฟนบวกนะครับ ก็บุกไปชนะด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ ต่อไปไปดูฟอร์มของ ทีมเยือนไอทรัคนอร์เดสเตท ห้า นัดหลังสุดกันเลยนะครับ ไอทรัคนอร์เดสเตท ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นัดล่าสุดแข่งฟุตบอลรายการเยอรมันลีกท้องถิ่น แข่งเมื่อวันที่ หก เดือนสอง สองพันยี่สิบสอง ไอทรัคนอร์เดสเตทได้เล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านพ่ายกับ โฮสไตน์คีน สอง ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสี่ ต่อไปครับไปดูฟอร์มโดยภาพรวม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ เอฟ ซี ทัวโตเนียศูนย์ห้า ห้านัดหลังสุดชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอทักนอร์เดอร์สเตทห้านัดหลังสุดชนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่า ฟอร์มของเจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี ทัวโตเนียศูนย์ห้าเนี่ยดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุด เอฟ ซี ทัวโตเนียศูนย์ห้า ห้า นัดหลังสุดยิงได้ สิบสาม ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดหก ประตูต่อเกม เกมรับเสียไป เก้า ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนอย่างไอทักนอร์เดสตัดห้านัดหลังสุดยิงได้ สิบสอง ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ ประตูต่อเกม ส่วนเกมรับก็เสีย สิบสอง ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ ประตูต่อเกม เมื่อสังเกตตรงนี้ต้องบอกว่าทั้งคู่นั้นมีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมนะครับ ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ ก็ยิงเฉลี่ยนัดละ สอง ประตูขึ้นไปทีเดียว ส่วนเกมรับเป็นทีมเยือนนะครับที่เสียเยอะกว่าเสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ ส่วนเจ้าบ้านเองก็มีเสียนะครับ เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด นะ วันนี้ต้องบอกว่าซื้อเกมรุกของทั้งคู่นะครับ ต่อไปไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมา สาม ครั้ง อ่า เอฟ ซี เทอร์โตเนียศูนย์ห้าเนี่ยยังไม่เคยชนะเลยเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ให้กับไอทักนอร์เดอร์สเตทไปสองนะเป็นทีมเยือนอย่างไอทักนอร์เดอร์สเตทที่ทำได้ดีกว่าเมื่อพบกัน นัดล่าสุดแข่งฟุตบอลรายการเยอรมันลีกท้องถิ่นแข่งเมื่อวันที่สามเดือนสิบ สองพันยี่สิบเอ็ดเล่นกันที่บ้านของไอทักนอร์เดอร์สเตทเป็นไอทักนอร์เดอร์สเตทนั้นเปิดบ้านเสมอกับ เอฟ ซี ทัวโตเนียศูนย์ห้ามาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต่อไปไปดูในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนะครับคู่นี้เบทสามหกห้านั้นเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี ทัวโตเนียศูนย์ห้านั้นเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งครบลูกนะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกแต่มีการปรับน้ำของฝั่งเจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี เทอร์โตเนียศูนย์ห้าลดลงเหลือเพียง ศูนย์จุดแปดสาม แล้วก็จ่ายน้ำให้กับทีมเยือนอย่างไอทักนอร์เดอร์สเตทอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ต่อไปครับนำราคาแฮนดิแคปไปเปรียบเทียบกับราคาพูกันครับ ราคาพูนะครับในราคาเปิดของเบสสามหกห้าบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ นะก็ต้องบอกว่าพู หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กับราคาแฮนดิแคปครึ่งครบลูกในราคาเปิดนั้นเป็นราคาที่ไม่ได้การันตีในหน้าบอลต่อครึ่งครบลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้ ส่วนราคาพูปัจจุบันนะครับราคาสดบอกว่า ถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง ปรับลดลง ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้น และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกัน ตอนนี้ราคาพู หนึ่งจุดหกสอง นะครับที่ปรับลดลงนะครับกับราคาแฮนดิแคปครึ่งครบลูกนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นราคาพูนะครับที่อยู่ในหน้าบอลต่อครึ่งครบลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับในตำราหนังสือผู้เล่นคนที่สองได้เขียนไว้พู หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหกสี่ เป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อครึ่งครบลูกนะครับที่จะสามารถชนะราคาไปได้ นะครับแล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ บริษัทคราวก็ดีแมนเซียนแปดแปดก็ดีมีการปรับพูของเจ้าบ้านลดลงหมดเลยนะครับทั้งสามบริษัทตอนนี้นะครับเจ้าให้ความสำคัญนะครับไปฝั่งเจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี โทเนียศูนย์ห้านะครับ ต่อไปครับไปเช็คในเรื่องของราคาสูงต่ำในคู่นี้กันนะครับของเบียร์สามหกห้าราคา สองจุดห้า นะครับราคาสูงนะ โอโอกาสเกิดสกอร์สูงหรือ over สองจุดห้า เนี่ยจ่ายเพียง หนึ่งจุดห้าศูนย์ ส่วนราคาต่ำนะครับ under จ่ายที่ สองจุดห้าศูนย์ นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้านะครับมองว่าคู่นี้ มองว่าโอกาสที่จะเกิน สองจุดห้า ประตูขึ้นไปถือว่ามีสูงนะครับเพราะว่าจ่ายน้ำนั้นค่อนข้างน้อยนะครับส่วนเรื่องของการยิงประตูทั้งสองฝั่ง both team to score นะครับ yes นะครับใช่จ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับ no นะครับไม่จ่ายอยู่ที่ สองจุดสองห้า คู่นี้เจ้าก็มองว่าโอกาสจะยิงประตูจากทั้งสองฝั่งนั้นถือว่ามีสูงเช่นกัน ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคา correct score หรือ final score กันบ้างนะครับโอกาสไหนที่จะมีสกอร์มากที่สุดนะครับจ่ายน้อยที่สุดคือสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับจ่ายอยู่ที่ แปดจุดห้าศูนย์ นะครับ ราคาที่สองลงลงไปก็คือราคาเจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี เทอร์โซเนียศูนย์ห้าชนะ สองหนึ่ง จ่ายที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ และราคาที่สามนะครับ ก็เป็น จ่ายเท่ากันนะครับนะมองว่าเจ้าบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ กับ สองศูนย์ เนี่ยจ่ายอยู่ที่ สิบจุดศูนย์ศูนย์ เท่ากันนะครับซึ่งนะครับเมื่อเมื่อมองตัวนี้เจ้าให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าราคา ส่วนใหญ่นั้นจะจ่ายมาฝั่งของเจ้าบ้านนะครับ เอ่อเมื่อดูราคาสกอร์สูงต่ำสักครู่เจ้าให้ความสำคัญในราคา สองจุดห้า เช่นกันนะครับว่าจ่ายค่อนข้างน้อยและมองว่าจะเกิดประตูจากทั้งสองฝั่งผมขอเลือกไปที่ราคา สองหนึ่ง นะครับมองว่าเจ้าบ้าน เอฟ ซี เทอร์โตเนียศูนย์ห้านั้นดูดีกว่านะครับแล้วก็ได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านด้วยผมให้เจ้าบ้าน เอฟ ซี เทอร์โตเนียนะครับชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ก็คู่นี้เปิดสูงเตรียมเวลามาที่สามลูกนะครับ นะก็รอราคาในการเข้าทำนะครับในครึ่งเวลาแรกเนี่ยที่ราคาหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมาหรือ ศูนย์จุดห้า ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ